ไว้ ไว้ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไหน
อีกตัวหนึ่งก่อแตกอีกตัวก่อแตก
เห็นนี่ไงนี่ไง
อ่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับ Grau นะครับปืนที่โดน เนิร์ฟ ไปแล้ววันนี้ผมนำกลับมาเล่นใหม่แล้วก็เปลี่ยนของแต่งด้วยนะครับสำหรับของแต่งก็จะมีตัวแรกนะครับเดี๋ยวจะเป็น Muzzle Muzzle ก็จะเป็น Monolithic นะครับ แล้วก็เลเซอร์ก็จะเป็น Tac Laser เหมือนเดิม Scope เป็น วี แอล เค สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ Under Barrel ก็จะเป็น Commando Fang Grip แล้วก็ Ammunition ก็หกสิบนัดเหมือนเดิม และสำหรับคลิปนี้นะครับมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือผมได้ไปเจอกับน้อง Nawin นะครับเป็นนักแข่งเกม พับ จี Mobile ของทีม PurPleMooD Esport แล้วก็ได้ไปเล่นกับน้องเขายิงเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับผมก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
อาคารเต็มเลย
โอ้โหพี่หน้าผมหน้าผมจะตายแล้วเจ็บมาก
ดาวแล้วตัวหนึ่ง
สวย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  สวยเลยสวยเลย หึ
อีกตัวหนึ่งครับบ้านนี้บ้านนี้บ้านฟ้า
โอเค
น็อกหนึ่งอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน
ตัวบ้านฟ้าไปไหนละ
มีบ้านฟ้าอีกตัวอยู่หลังบ้านครับ
ซ้ำซ้ำ
แสดงว่าเหลือตัวเดียวหลังบ้าน
ซ้ำนะซ้ำ ข้างหลังข้างหลังผมข้างหลังผม
ไว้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 
รถมา
เข้าไปแล้วขับเข้าไปแล้วขับเข้าไปแล้วร้านค้าร้านค้าร้านค้าจอดร้านค้า
ฮอมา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 ฮอฮอฮอระวังฮอ
โอเคครับ
อยู่ในนี้
ดาว
นี่เจอแล้วเจอแล้วอยู่ในนี้
เฮ้ยมีข้างในตัวหนึ่ง
ได้อยู่ในนี้คนหนึ่ง สามสิบเมตรยี่สิบเมตรชั้นสอง ชั้นสองครับ ไม่มีเกาะเลยสิบเมตร อยู่บนตึกเนี่ย
ไม่ต่อลงมาเลยพี่
สิบเมตรอยู่บนหัวครับ
วิ่งขึ้นวิ่ง
หมด
นี่ พี่ Nawin ที่ไม่ของจริงว่ะ
ช่วยกันยิงเมื่อกี้ตีเกาะนะผมมีกล่องกระสุนด้วย กระสุนพอปะ
พี่นาเขาเล่น
อ่าได้ครับกล่องกระสุนได้ <laughs> ต้องการพอดี ปั๊มสองทีวีหนึ่งเอาปั๊มก่อนนะครับ
อืม
อ่ะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาตัวทีวีฮะ
โอเคครับ
เดี๋ยวมันยิงหัวฟรี
มีสไน
ไว้
สวยครับ
อ่ะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีมีมอมีรถมา
รถรถวิ่งมารถวิ่งมารถวิ่งมา เปลี่ยนแต่เรียกเหรอ แต่เรียกเหรอ
โอ้
มันตึกเล็งมา
ไม่ปานี
น็อกครับบนตึก
โอ้ เล่นเหมือนตอนที่อยู่กับพี่ออฟเลยพี่ที่ผมดูอะ
เดี๋ยววงมาแล้วมันต้องโดนปอตีรอ
เราเราถอยไปอยู่ในวงไม่ได้ยังไงก็ต้องลงมามัน
จ้าได้ถอยไปเลย
อ้าวเติมแล้วครับ ตายแล้ว
เอ้า เฮ้ยมันวิ่งเข้าไปแล้ว
เพื่อนมันลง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  เพื่อนมันลงเพื่อนมันลง ตรงตรงตรงเพื่อนมันลง
Nawin จะขึ้นเหรอ
ระวังนะระวังนะ
เอ้า แม่งก็สวนกับมัน
มันมีคนปีนเออ บินเลย
อืม ลูดสวนไปสวนมา
หมดไหมครับ หมดเนาะ
ยังหาตัวไม่เจอ
อย่างอย่างอย่างดาวอยู่
ผมจะไปเอาเบร
มันอยู่ข้างบนเหรอครับไอตัวก่อแตก
เอออยู่ในอยู่ข้างในครับ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างครับ
เอ้ยมันโผล่มาอีกแล้วไปไหนปะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออมี
วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ว ไว้
ระวังตึกนี้นะครับที่ที่ผม
ครับผม
มาร์คมาร์คฟ้า ข้างบนสอง
เอ้าไม่ใช่ยิงทะลุสโมกเลย
ขึ้นไม่ทัน
งงมาก จะเดี๋ยวเราถอยกัน
อยู่ตรง smoke ครับอยู่ตรง smoke
ถอยถอยนะ
อยู่ตรง smoke ครับ
แต่นะ อย่าไปยาวเอ้ยเมื่อกี้มันน่าจะมีเทล
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ขึ้นไม่ได้มันดักหน้าประตู
กอแตกคนนึงครับกอแตกคนนึง
ขึ้นไม่ได้มันดักดักหลายทางดักหลายทาง
เฮ้ยโอ้โหโดนหลัง
ดักหน้าประตูมันดักหน้าประตู
เออมันดักหลายทางขึ้นไม่ได้ เอ้า โอ้โหดักลิฟต์อีก มันวิ่งมาดักลิฟต์พอดีนะ
ขอบคุณครับ
ว่าแล้ว
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ผมไปซื้อคนหนึ่ง
ไม่รู้ไปลำท้ายจะคุ้มไหมเนี่ย
หญิงหลังผมมาแล้ว
มีคนทำ quest ด้วย
เอ้า
มา สี่ตัวโอ้โหดักหน้าดักหลัง
ขึ้น
มีร้านค้าแล้ว
เอ้ยมีคนอยู่ข้างบนนะ มีคนอยู่ มัน
โอ้ยสามกล่องรีบเก็บเลยนะ
หล่นมาเพียบเลย
มีตัวเพิ่งลงด้วย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร หกสิบต้องเอาเลย
ตรงนี้มีกระสุนให้เก็บอยู่นะ
พี่พี่พี่
ยิงกันเยอะเลยยิงกันอยู่เยอะเลยข้างบน
ลงไปชุบลงไปชุบแล้วลงไปชุบแล้วขึ้นไปชุบแล้วขึ้นไปชุบแล้วนะ ฟังไม่ได้นะมีคนขึ้นไปชุบแล้วนะ
โอเค
อุ้ย
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งผมโดนหนีมาระเบิดดักเต็มเลย
โอเค
โดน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 สตันโดนสตันโดนขึ้นแล้วนะผมขึ้นก่อน
ครับ
โอเคโอเค
โอ้โห
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้
อีกตัวหนึ่งก่อแตกอีกตัวก่อแตก สวย
ตรงนี้มีกล่องกระสุนนะมาเอา
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งมา
กำลังวิ่งมา
รอเลยพี่รอเลย
ผมไม่เห็นวะ
เห็นนี่นี่
อ่ะ
คิว confirm
เนี่ยหมอบอยู่นี่หมอบอยู่ น็อกหนึ่ง
ตามปะ
น็อกน็อก
เออ
น็อกเฉยๆ
ตรงเนี้ยเพื่อนมันไปชุบ โดนมงละ
โอ้ยโอ้โหไม่น่ามาเลยวะ
รอดไหมพี่รอดไหม
วงมันบีบอะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยแม่นไป
อยู่ฝั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
เปล่าวะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีคนชุบปะ
ได้ได้
เอออย่าเพิ่งลงไปนะ
ขึ้นยังไงอะขึ้นไปชุบไม่ได้เหี้ย
ฝ่าวงไปได้นะเอาเอา
ขึ้นไปชุบไม่ได้
คานลงมาได้ไหมคานลงมามันมีทางลงมันมีทางลง
เออว่ะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้
คานมาเลยครับคานมาเลยคานมาเลยคานมาเลย
เออว่ะครับได้ด้วย
อ่ะ
หน้ากากไม่มีด้วยวิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลย
ผ่านลงมาได้ ไม่มี
ผมจุ๊บเอง
เฮ้ย
เหลืออีกสี่ตัว
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนครับ
อุ้ยโดนสตันเหี้ย โอ้อยู่ข้างล่างตรงศพผมเลยครับสองคนสามคน
ข้างล่าง
อยู่ใต้เราสองคนเลย
อยู่ข้างล่างครับสามคน
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลืออีกตัวเดียว นี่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 หน้าผม มีอีกตัว
โอ้หลัง โอ้ยโทษว่ะพี่
สวย
เอ้าโดนแก๊สตาย
อ้าว
จะซ้ำมันกระสุนหมด
ไอ้นั่น <laughs> ดีแล้วครับดีแล้ว
สวยสวยสวย
พลาด
นิดเดียวเอง
ไม่เกี่ยวมันมีเซลล์ไง
โดน
ใช่มันมี self มันมี self เมื่อกี้ผมเห็นไอ้นั่นมันน็อกแล้วไงผมนึกว่า นึกว่าตายแล้วยิงอีกตัวอยู่ สามตัว damage Nawin สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดกันทุกคนเลย ผมนี่เป็น ผมนี่ตัวลาดนี่หว่า